มาตามกันต่อนะครับ ยังอยู่กับเจ้า MU55 นะครับ แล้วก็เจ้า L5018 SP นะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมทางช่อง แฟนเพจนะครับ โก๋ต๋องคนล่าฝัน แล้วก็ทางช่อง YouTube ก็โกต๋องคนล่าฝันเหมือนกันนะครับ ตามต่ออีกคลิปนะครับสำหรับการกู้เจ้า L5018 SP นะครับ ติดลมนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เราจะลากไปข้างหน้านะครับ แต่ว่ามัน ไม่ได้นะครับ ดินมันเละแล้วก็ผานหน้ามันค้ำนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนแผนแล้วนะครับ จะลากถอยหลัง ลากถอยหลัง ไม่รู้จะขึ้นให้หรือเปล่านะครับ เหนื่อยครับ เจอสภาพนาแบบนี้บอกเลยเหนื่อยมาก ติดคนละ 2-3 รอบแล้วนะครับเนี่ย ลากไปมาคนละครั้งคนละครั้งนะครับ ลากกันไปกันมาอยู่นี่นะทั้งวัน จะลากถอยหลังนะครับ เอ้ย อีก โอ้โหโอ้โหโอ้ โซ่มันกินล้อ เรียบร้อยนะครับ มาหน้าหน่อยนึงแค่มาหน้าหน่อยนึง โอ้ เรียบร้อย เก็บโซ่ด้วยนะครับ ดูนะครับร่องรอยอารยธรรมนะครับ มันดินสมองทั้งแปลงเลยนะครับ มาลุยต่อนะครับ ทั้งที่ดูไปแห้งๆนะ <laughs> หนีแล้วนะครับ MU หนีไปก่อนแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปใส่ผานหน้าคืนก่อนนะครับ เมื่อกี้เราสละผานหน้าออกเลยนะครับ ว่าผานหน้ามันไปค้ำดินอยู่นะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ผานหน้านะครับ ถ้าเราไม่มีคนช่วยเราจะทำยังไง ใส่คนเดียวนะครับ ตรงแล้วตรงแล้ว ไหนสลัก นี่นะ หน้าเงาๆนะครับ แล้วก็เขย่านะเขาจะทำการเขย่า ให้มันเข้า ฮะ ไปลุยต่อแล้วนะ เอาใจช่วยนะครับกว่าจะได้แต่ละบาทไม่ใช่เรื่องง่ายนะ <laughs> อันนี้ถ้าหน้าดินเปิดก็คือยุบทันทีนะครับ ดินมันเป็นดินกะทินะครับ ฝั่งนู้นก็ ลื่นๆนะครับโอ้ยเสียงลั่นเลยนะครับ <laughs> ว้าว ลั่นๆนะครับ ฮะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาตามต่อคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาคอยดูว่า แปลง12ไร่นี้เราจะไถหมดน้ำมัน กี่บาทนะมันจะคุ้มค่าน้ำมันไหม เพราะว่ามันติดลมบ่อยขนาดนี้นะครับเดี๋ยวตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ